สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดู ตัวน้ำฉีดกระจกของรถคันนี้ครับ Hilux Revo ตัว Z Edition ผมใช้งานมาปีเศษๆนะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็ผมมากดฉีดน้ำ นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างนอกครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า เห็นเพื่อนจะเห็นไอ้หัวฉีดน้ำตรงนั้นน่ะนะครับ มันขึ้นฝั่งเดียว แต่ว่า ฝั่งนี้ ไอ้ตัวฉีดน้ำฝั่งทางคนขับเนี่ยไม่ขึ้นเลย หลายคนก็อาจจะเจอปัญหา แบบผม นี่ขอดับเครื่องก่อนครับ ซึ่ง ตัว ฉีดน้ำเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมี น้ำออกอยู่ฝั่งเดียว แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มี มันสันนิษฐานได้อยู่อย่างสองอย่างคาดเดานะครับ ก็อาจจะเกิดจากการหลุด ของท่อ สายยางที่ต่อมาจากตัวน้ำยาฉีดกระจก ตัวนั้นไม่มีปัญหา แต่ตัวนี้อาจจะหลุดหรือว่า อาจจะมีหนูมี อะไรเข้าไปทำให้ ท่อยางตัวนี้ มันแตกหรือว่ามันรั่วนะครับ นี่ ซึ่ง คนที่ขับรีโวเนี่ยยังไงก็ต้อง <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ขอเปิดฝากระโปรงนิดนึง ครับ คนที่ขับรีโวเนี่ยยังไงจะต้อง รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ถ้าเรา ไม่สะดวกที่จะเอารถไปเข้าศูนย์ แล้วไอ้ตัว ท่อหรือว่าสายยางตรงนี้มันฉีดกระจกตรงนี้มันอยู่ที่ไหน นี่เลยครับ มันจะต่อเข้าไปใต้ตัว ฉนวนหรือว่าแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงตรงนี้ แล้วก็จะมีท่อยางตรงนี้ ซึ่ง มันอาจจะหลุดหรือว่าอาจจะแตกอย่างที่เราสันนิษฐานหรือว่าเราคาดเดากัน เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ซึ่ง เราจะแกะยังไง เราก็ต้องใช้ตัวอุปกรณ์ในการที่จะ แกะตัวกิ๊บล็อก ตัวนี้ กิ๊บล็อกตัวฝากระโปรงของ Revo เนี่ยมันจะไม่เหมือนกิ๊บล็อกที่เป็น กิ๊บแบบนี้ครับ ก็คือกิ๊บที่อยู่ตาม กันชนหน้า ตาม จุดที่เป็น กันโคลนพวกนี้มันจะไม่เหมือนกัน กิ๊บที่ฝากระโปรงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบวงกลมซึ่งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีจุด mark ที่เป็นจุดวงกลมเล็กๆอยู่ข้างใน ตัวเนี้ยตัวกริปใหญ่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ เดี๋ยวผม มาดูอุปกรณ์ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะตัวกิฟ ก็จะเป็น ตัว ปากคีบพลาสติก นี่ ก็มีหลายแบบหลายขนาด ให้เราเลือกนะครับ เขาก็ออกแบบมา ให้ใช้กับ วัสดุที่แตกต่างกันพื้นผิวที่แตกต่างกัน คือพวกนี้เราจะไปใช้งานโลหะหรือว่างานเหล็กไม่ได้นะครับ มันจะมี ปัญหาเรื่องรอยถลอก หรือว่า งานลอกของชิ้นงานออกได้นะครับ นี่เลยนี่ นะครับ เราก็ใช้ตัว เขี้ยวลักษณะเป็นแง่งแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะฮะ นี่สอดเข้าไปแบบนี้แล้วครับนี่ นะครับสอดเข้าไปแล้วก็ งัดขึ้นนะครับ นี่นะฮะงัดขึ้นแบบนี้นะครับนี่ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลา งัดมันดูก่อน เดี๋ยวผมลองวางกล้องนะฮะ นี่เลย ไม่แน่ใจว่าตัวกล้องมันจะเงยได้แค่ไหนนะครับ โอเค ก็ได้อยู่นะฮะโอเคเลย ครับเรามาเริ่มแกะกันเลย นี่นะครับ แกะเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นครับ แกะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ต้องดูตรง ล็อกดีๆนะครับโอเค อันนี้ ผมมาให้ดู หลุดแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่ เวลาเราเอาตัว ปากคีบตัวนี้สอดเข้าไปใต้ตัวกิ๊บล็อกกลมๆแบบนี้นะครับ พยายาม ให้ตัวจุด mark ที่เป็นจุดอันเนี้ย จุดวงกลมเล็กๆที่อยู่ข้างในที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะฮะ มันตรงกับตัว ปากคีบแบบนี้ครับ มันก็เวลาเรางัดเข้าไปแล้วก็จะอยู่แบบลักษณะแบบนี้แล้วก็ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นตรงๆเลยนะฮะ มันก็ออกแล้วก็ชิ้นงานก็ไม่เสียหายด้วย เดี๋ยวผมขอเวลา แงะมันออกทุกจุด ก่อนนะครับ เสร็จไปหนึ่ง ซึ่ง ผม ทีแรกว่าจะแกะไอตัวเฉพาะฝั่งนี้ครับ แต่ว่าพอแกะออกมา ไอตัวแผ่นกันความร้อนตัวนั้นเนี่ยมันก็จะหักถ้าเราแกะน็อตไม่ครบทุกตัว ผมก็เลยต้องแกะออกทุกตัวเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะทีแรกผมใช้ตัวนี้ เทียบกับ สองตัวนี้นะครับ คือตัวนี้มันจะทำได้ง่ายกว่า แงะ ไอตัว กริปพวกนี้ได้ดีกว่าครับหลังจากที่เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับลอง แงะไปแงะมาแงะยังไงก็ไม่ขึ้นครับแต่พอเอาเจ้าตัวเนี้ยซึ่งเป็นตัว เขาทำออกแบบขาให้มันโค้งๆแบบนี้ขึ้นมา ผลคือมันทำได้ง่ายกว่าไอ้ตัวนู้นเยอะเลยครับตรงเนี้ยแล้วก็แงะออกมาตรงๆครับถ้าใช้ตัวใหญ่แบบนี้แต่ถ้าตัวเล็กไม่แนะนำเลยครับตัวนี้ก็ไม่แนะนำตัวนี้ลองแล้วครับไม่ได้ผลโอเค หลังจากที่ผมแกะออกมาเนี่ย ผมก็เจอว่า ภายใน ห้องเครื่องเนี่ยมันมีกลิ่นแปลกๆเหมือนมี หนูเหมือนมีตัวอะไรมาตายในห้องเครื่องห้องนี้แต่ว่าผม ก็หาไม่เจอว่ามันมีตัวอะไรมาตาย แต่ที่แน่ๆคือ สาเหตุของการฉีดน้ำที่มันไม่ออกตัวทางออกของมันน่ะที่ติดกับฝากระโปรงเนี่ย มัน เกิดจากไอ้ตัวคราบ สกปรกครับคราบสกปรกที่มันไปอุดตันตรงเนี้ย ผมเอาให้ดู ตรงรูทางออกของตัวเนี้ย เนี่ยที่มันแปะอยู่ตรงฝากระโปรงที่มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวน้ำที่เรา กดฉีดล้างกระจกเนี่ยมันไม่ออกแล้วผมใช้ตัวเข็มกลัด แทง เข็มกลัดคือเข็มกลัด เสื้อผ้านะครับเข็มกลัดเสื้อผ้าเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่เลย ผมใช้ เข็มกลัดเนี่ยในการแทงเข้าไปในรู ของตัวฉีดน้ำฝนตรงนี้ผลคือเหมือนเดิมครับไม่ได้ผลอะไรแต่ว่าได้กลิ่นน้ำที่มันออกเหม็นๆหน่อย ผมเลยเอาตัวนี้ ไปแช่ ตรง กับน้ำยาที่เป็นน้ำยาล้าง พวกอ่างล้างมือล้างคราบสกปรกที่เราเทลงตามคอท่อตามโถส้วมให้มันกัดกร่อนไอ้ตัวเนี้ยตัวสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างใน วิธีการก็คือผมเอาไซลิง ขนาดเล็กไซลิง 3 cc หรือว่าไซลิง 1 cc ครับแล้วก็ดูดเราแช่น้ำยาล้างชักโครกใช่ไหมครับน้ำยาทะลวงชักโครกเนี่ยแช่เสร็จแล้ว เราก็คนให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากันเพราะว่ามันเป็นผงของ Mr. Muscle นะ เสร็จแล้วเราก็ไซลิงดูดแล้วก็ต่อกับหัวเข็มแล้วก็ฉีดเข้าไปล้างคราบสกปรกที่อยู่ด้านในซึ่งตอนนี้พอผมเปิดน้ำผ่านตรงนี้มันก็ไหลออกมาด้านหน้าได้ปกติโอเคครับ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาล้างกระจกมันไม่ออก นะครับหาสาเหตุได้แล้วไม่ได้เกิดจากการแตก การหลุดของท่อยางตรงนี้ไม่ได้เกิดจากการหลุดการแตกนะครับมันเกิดจากการอุดตันซึ่ง ไม่แน่ใจว่าทำไม มันมีคราบ ที่สกปรกลงไปตรง น้ำยาฉีดกระจกตรงนี้ ซึ่งผม บอกได้เลยว่าผมไม่ได้เติมน้ำเปล่าหรือว่า ทำอะไรกับมันเลยตั้งแต่ออกรถคันนี้มานะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเข้าศูนย์บริการตลอด ไม่มั่นใจว่า น้ำที่อยู่ในไอ้ตัวนี้ มันทำไมถึง มีคราบหรือว่ามีตะกอนขึ้นมานะฮะจนทำให้เกิดปัญหาว่า น้ำยาฉีดล้างกระจกไม่ออก จนต้องมาแกะแบบนี้นะครับแล้วโอเค ตอนนี้ผมก็จะใส่เจ้าตัว กิ๊บล็อกตัวนี้ นะครับ สีดำๆเนี่ยคืนฝั่งทางนี้ แล้วมาทดสอบการใช้งานดูว่ามัน ทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ เริ่มแรกก็ มาใส่กลับคืนที่เดิมครับ ตัวนี้ ท่อยางแล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่า เราจะใส่ตัวนี้ก่อนไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องติดกิ๊บตัวนี้แล้วก็ให้มันอยู่ในลักษณะเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายยางตัวนี้ต่อเข้าไปด้านใน ดังนั้นเราจะต้อง ต่อฝั่งนี้ก่อน ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัว กิ๊บตัวนี้ ลงไป ที่เดิมของมัน ต้องดูลักษณะของมันก่อนนะครับ นี่เลย ครับท่อตัวนี้ก็ต่อออกมาด้านบน เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ เป็นก็พลิก นิดนึง แล้วก็ กดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอามาต่อกับท่อเดิม ในลักษณะแบบนี้ โอ้ แล้วก็ใส่แน่นๆนะครับ นี่ ก็เป็นเรียบร้อยนะครับ นี่ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ ตัว แผ่น ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้ก็คือ แผ่นกันความร้อน อันเดิมใส่เข้าไปตรงจุดเดิมของตัวรถ ตัวนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปที่เดิมจุดเดิม กิ๊บที่ผมแกะออกมาเมื่อกี้ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้พัง แต่ว่าผมสั่งเจ้าตัวนี้ไว้ มาเป็นอะไหล่สำรองไว้อยู่ เผื่อมีปัญหา เผื่อมันหัก เผื่อมันหล่นลงไปข้างในก็พอได้ เอาตัวสำรอง มาใส่นะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าผมทำหล่นไปอันนึงอยู่ในนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีหลายตัวครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปการแก้ไขปัญหาน้ำยาฉีดกระจกไม่ออกไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ